สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เราจะมากันที่จังหวัดระยอง กับสวนผลไม้เป็นสวนทุเรียนพันหมอนทองขนาดใหญ่นะครับ พิกัดสวนทุเรียนตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 27 เมตร เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 93 ไร่ 1 งาน 41 ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดง นส4จนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทอง รวมแล้วประมาณ 1,900 ต้นนะครับ ซึ่งให้ผลผลิตแล้ว ตอนนี้ทุเรียนกำลังออกดอกออกผลให้ผลผลิตเต็มต้นเลยนะครับ มีทุเรียน 4 รุ่นนะครับ มีอายุตั้งแต่ 6 ปี 7 ปี 10 ปี และ 20 ปีนะครับ ที่ดินมีทั้งหมด 5 โฉนดนะครับ โฉนดที่ 1 27 ไร่ 53 ตารางวา โฉนดที่ 2 16 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวานะครับ ที่ดิน 2 แปลงนี้มีทุเรียนอายุ 20 ปีนะครับ ประมาณ 900 ต้น โฉนดที่ 3 เนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวา มีทุเรียนพันหมอนทองอายุประมาณ 10 ปีนะครับ โฉนดที่ 4 34 ไร่ 3 งาน 57 ตารางวา มีทุเรียนพันหมอนทองอายุ 7 ปี และส่วนแปลงที่ 5 มีเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวา มีทุเรียนพันหมอนทองอายุ 6 ปีนะครับ 3 แปลงรวมกัน มีทุเรียนอายุ 6 ปี 7 ปี 10 ปี รวมกัน 1,000 ต้นนะครับ ส่วนราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนได้โดยตรงนะครับ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ถ้าหากท่านใดที่ได้ซื้อสวนทุเรียนสวนนี้ไว้แล้วนะครับ ถ้าหากท่านต้องการที่จะขยายสวนทุเรียนเพิ่ม ก็มีสวนทุเรียนให้ท่านได้ขยายเพิ่มได้ถึง 500 ไร่เลยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกจากถนนสี่เลน ถนนสุขุมวิทเข้ามา 2 กิโลเมตร ลงจากถนนลาดยางชนบทเพียง 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้อำเภอแกลง 15 กิโลเมตร อยู่ใกล้จังหวัดระยอง 60 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลสถานที่ราชการของตัวอำเภอแกลงก็เพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม เราจะมาพูดถึงทุเรียนพันหมอนทองกันนะครับ ทุเรียนพันหมอนทองถือเป็นหนึ่งใน 10 สายพันธุ์ของทุเรียนนะครับ ลักษณะที่โดดเด่นก็จะมีรูปทรงใหญ่ ลูกสวย เปลือกก็จะบาง เมล็ดก็จะเล็ก และก็จะลีบนะครับ ส่วนกลิ่นก็จะไม่แรง มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ส่วนเนื้อในพูก็จะมีเนื้อที่แน่นนะครับ และหนา มีรสชาติที่หวานมันอร่อย เป็นสีเหลืองอ่อนๆ ทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ถึงแม้จะสุกงอมเนื้อก็ยังไม่เละนะครับ ตอนนี้ชาวต่างชาตินิยมรับประทานทุเรียนพันหมอนทองของประเทศไทยเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีน และตอนนี้ก็มีการส่งออกไปประเทศจีนเป็นจำนวนมากนะครับ ลักษณะของดิน สวนทุเรียนสวนนี้นะครับ เป็นดินที่ดีเหมาะสำหรับปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้ต่างๆนะครับ เหมาะแก่การทำการเกษตรนะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หรือท่านที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ หรือสวนทุเรียนสวนอื่นๆ ในจังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรีนะครับ หรือท่านที่สนใจที่ดินในจังหวัดสระบุรี นครนายก ลพบุรี โคราช ปราจีนบุรี เพชรบูรณ์ อุดร และจังหวัดหนองคาย ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับที่ดินแปลงใหม่ๆ นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ นัดดูสวนทุเรียนได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube TP คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ